ปลูกผักเช็คราคาผักสำรวจราคาผักอัปเดตราคาผักวันนี้วันที่25มิถุนายน2566กวางตุ้งใบวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งใต้หวันวันนี้40บาทต่อ kg, กิโลกรัมกระลำดอกวันนี้40บาทต่อกิโลกรัม กลัมดอกจีนวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมกลัมดอกเจดีวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมกลัมปลีแต่งผลวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกลัมปลีไม่แต่งผลวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมกลัมปลีหัวใจวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมกลัมปลีม่วงวันนี้30บาทต่อกิโลกรัม ขแขนงกะหล่ำปลีวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้ 40, บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวแตงผลวันนี้38บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวไม่แตงผลวันนี้ 15, บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้50บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหางหงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียววันนี้35บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งน้ำมัด25กรัมวันนี้60บาทต่อมัดผักบุ้งไทยมัด10กรัมวันนี้40บาทต่อมัด ผักขึ้นช่ายวันนี้ร40บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้ห0บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้ห0บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้ร้0บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้80บาทต่อกิโลกรัม รากผักชีวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้100บาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราว,วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้40บบาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาววันนี้100บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบชาพลูวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต,ต้นตะไคร้วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอย วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขาอ่อนวันนี้45บ้าบาทต่อกิโลกรัมข่าแกวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงหัววันนี้70บบาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อน วันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้หนูสวนวันนี้290บาทต่อกิโลกรัมพริกกะเหลียงวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้75บาทต่อกิโลกรัมพริกซปเปอร์ฮอตเขียววันนี้60บาทต่อกิโลกรัม พริกซูเปอร์ฮอตแดงวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าเขียววันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสวนเขียววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสวนแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้60บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้1 1 0บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้110บบาทต่อกิโลกรัมพริกเหลือง วันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้130บาทตอ่อกิโลกรัมถั่วงอกวันนี้20บาทตอ like ่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมถั่วฟูวันนี้160บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเต้าวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมลูกนามเต้าวันนี้18บาทต่อกิโลกรัม บวบงูวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้35บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมดอกแครวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมมะรุมปอกเปลือก วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะรุมไม่ปอกเปลือกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมราขีนกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมราจีนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้100บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดคั่ววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงก้านเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้30บาทต่ t t t อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้50บบาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิง วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสดิงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เตาวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อเขียววันนี้25บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศทอแดงวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศทอแดงปนเขียววันนี้25บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชนินีวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้75บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปลาะวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้24บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอนแลนด์วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะละกอแขกดำวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อน วันนี้20บาทต่อกิโลกรมัมฟักทองคางโคกเบอร์เล็กวันนี้15บาทต่อกิโลกรมัมฟักทองคางคกเบอร์กลางวันนี้16บาทต่อกิโลกรมัมฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่วันนี้25บาทต่อกิโลกรมัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้40บาทต่อกิโลกรมัมผักกระเฉดมัด10กรัมวันนี้100บาทต่อมัดผักปลัง วันนี้30บาทต่อกรมผักสลิดวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่าวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมหัวปลีวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมใบบัวบกวันนี้35บาทต่อกรมสายบัวลอกวันนี้25บาบาทต่อกิโลกรัม นอไม้ฝรั่งเกรด A วันนี้ร้อบาทต่อกิโลกรัมนอไม้ฝรั่งเกรด B วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมนอไม้ฝรั่งเกรด C วันนี้100บาทต่อกิโลกรัมหัวไชเท้าวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์เล็ก วันนี friends, ้120บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์กลางวันนี้1 2 5บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์ใหญ่วันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมแครอทวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่วันนี้45บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้250บาทต่อ600ลูกมะนาวเบอร์กลาง วันนี้สามร้อยห้าสิบบาทต่อห้าร้อยลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้หกร้อยห้าสิบบาทต่อสี่ร้อยลูกเห็ดกระด้างวันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้ร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าภูฐานวันนี้ร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรม วันนี้70บาทต่อโกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้80บาทต่อกิโลกร boom, ัมเห็ดฟางเบอร์กลางวันนี้1 2 5บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้150บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้150บบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนู วันนี้80บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูขาวแห้งวันนี้320บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้180บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้200บาทต่อ5กิโลกรัมมะกรูดเบอร์กลางวันนี้260บาทต่อหกิโลกรัมมะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้300บาทต่อ5กิโลกร,รมัมจบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมานาที่นี้ด้วยนะครับถ้าได้เห็นว่าคิดนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ